สวัสดีตอนเย็นครับผมสามร้อยกับสามสิบหกวันแล้วครับ มาเก็บไข่กันดีกว่าครับ มาดูกันว่าวันนี้จะได้กี่ฟองครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ สามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสาม สามสิบสี่สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปดสามสิบเก้าสี่สิบ สี่สิบเอ็ดสี่สิบสองสี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหกสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปด สี่สิบเก้าห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองห้าสิบสามห้าสิบสี่ ห้าสิบห้าห้าสิบหกห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดห้าสิบเก้าหกสิบ หกสิบเอ็ดหกสิบสองหกสิบสาม หกสิบสี่หกสิบห้าหกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปดหกสิบเก้าเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้าแปดสิบแปดสิบเอ็ด แปดสิบสองแปดสิบสามแปดสิบสี่ แปดสิบห้าแปดสิบหกแปดสิบเจ็ด แปดสิบแปดแปดสิบเก้า โอเคครับผมวันนี้ได้แปดสิบเก้าฟองครับผม ไว้มาเก็บไข่ด้วยกันใหม่ครับวันนี้ได้แปดสิบเก้าฟอง เจอกันพรุ่งนี้ครับผมบ๊ายบายครับ